เอาละครับวันนี้ครับพวกเรามาในเรื่องอะไรครับ
เอ่อ
ครับผมเรามาจากเรื่องสายรหัสเทวดาครับผม
ครับผมสายรหัสเทวดาครับ
อ่ะยังไงครับ
เรื่องราวยังไงบ้างพอที่จะแบบพูดได้อะไรได้ครับกับซีรีส์เรื่องของเรา
พี่เหรอใครเนี่ยไม่ก็คืออ่ะ
พี่พี่ยอดพี่ยอดพี่ยอด
เป็นซีรีส์เออเออจักรวาลวิศวะเหมือนเดิมถ้ามันเป็นซีรีส์ที่แบบ remind ความรู้สึกของแฟนๆทุกคน มันเหมือนเป็น safe zone ของทุกคนที่แบบอ่ะซีรีส์วายวิศวะ มันจะทำให้ทุกคนคิดถึงกลิ่นนี้ครับผมเป็น สาม เส้นเรื่องใช่ไหมอ่ะมีของใครบ้างครับ
มีของฟอสบุ๊ก
อ่า
เอิร์ชิมอน มาร์จิแล้วก็จูเนียร์ครับผม
อ่าครับผม
ทั้งหมดก็คือแยกเป็นแบบเป็นเป็น
ใช่ครับผม
เป็น part ๆครับ
แยกเป็นสาม
สาม part ใหญ่
ความสนุกสนานหรือความอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแต่ละ part อย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรยังไง
ผมว่ามันน่าจะเป็นหมู่มวลมากกว่า เพราะว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยเรามีกลุ่มเพื่อนเยอะมากครับผมก็น่าจะเป็นความสนุกของกลุ่มเพื่อนครับผมแล้วก็มีความแบบว่ามีเสน่ห์ของอ่าคู่หลักนะครับผมอย่างแบบพี่ฟอร์ดพี่บุ๊กก็จะมีการแกล้งกันอะไรต่างๆเงี้ยครับผม
เคมี character การเข้าคู่ของแต่ละเรื่องเขาก็จะต่างกันไป
ใช่
บางคู่จะเป็นแกล้งกันบางคู่ก็จะเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องอะไรครับก็ขอทุกคนติดตามดูแล้วก็พวกเราจะเป็น ensemble ในหลาย ๆ เรื่อง
ใช่ครับ
แบ่งกันไป สาม เรื่องครับผม
บ้านหนุ่มวิศวะต้องยังไง
อ่ะหนุ่มวิศวะ
หนุ่มวิศวะ
เนี่ยวิศวะตัวจริง
อ่าตัวละครลับมาแล้วครับมาเลยครับเชิญตรงกลางครับ
มาท่านมาลาพอดีเลย
กำลังถามพอดีเลยครับพี่ว่ามันเป็นยังไง
อ๋อ มัน
เรื่องของพี่
หมายถึงว่าเรื่องไหนครับ
เรื่องนี้เลยครับ
รู้สึกเหมือนโดนลุมมากตอนนี้ ครับ ก็ไม่คิดถึงไหนแล้วนะครับ
เส้นเรื่องของพี่เป็นยังไงบ้างครับของพี่เลย
ครับ สำหรับเรื่องผมนะครับก็เป็นเรื่องวิศวะกับไฟฟ้านะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวายครับวายก็เป็นเด็กปีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาในสายรหัสเทวดา แล้วเขาก็ไปแอบชอบคนคนหนึ่งแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะต้องแบบว่าบอกคนนั้นยังไงว่าเราชอบเขาเขาไม่เคยจีบใครมาก่อน ทีนี้เนี่ยประเด็นมันก็มีอยู่ว่าเราก็เลยเสนอตัวไปว่าเราอ่ะอยากจะที่จะเป็นคนที่ที่จะแบบว่าช่วยเขาจีบคนนี้ แต่จริงๆแล้วแบบว่าเหตุจริง ๆ ของเราคือจริงๆเราแอบชอบเขาครับประมาณนี้ครับผม
วิศวะต้อง
อะไรนะครับ
คนแบบว่าวาดฝันว่ามันต้องแบบเออวิศวะคือวิศวะนะอะไรอย่างเงี้ย ลุกมากเรา
ลุกมาแบบ character คือจริงๆแล้วคือผมรู้สึกว่า character ในเรื่องของผมก็จะแตกต่างกับอีก สอง คู่ก่อนหน้านี้ครับของผมก็จะมีความแบบว่าต่างจากเรื่องที่แล้วตรงที่ว่าผมก็จะมีความเด็กลง มีความเฮฮามากขึ้น พอดีว่า character มันเป็นคนที่สนุกเฮฮาแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ครับผม
ฉากจิ้นฟินมันต้องมีเนาะ
สุดๆครับสุดๆ อะไรนะไม่ใช่ครับแบบว่าแบบว่าไม่รู้ว่าคู่อื่นคู่อื่นเป็นไง แต่ว่าสำหรับคู่จูเนี่ยเรียกว่าน่ารักจิกหมอนฟินสุดๆครับผม
เออของของของไงบ้างเลยครับ
คู่อื่นๆเป็นไงบ้าง
พี่ spoil เลยคู่อื่น
อ่ะผม spoil คู่อื่นให้ฟัง
spoil คู่อื่นเลยอ่า
อ่ะคู่อื่นนะเริ่มจากคู่ฟอสบุ๊กก่อนฟอสบุ๊กก็จะมีความแบบว่าเป็นพี่โตแล้วเขาก็จะมีความแบบว่ากร้าวใจดุดุกับว่าน้องบุ๊กหน่อยหนึ่งก็จะแบบว่าสามารถ แบบว่าถ้าใครที่ต้องการดูฟอสแบบว่ากร้าวใจเรื่องนี้ได้เห็นเต็มที่แน่นอนครับผมส่วนเพิร์ธชิมอนก็จะมีความว่าชิมอนเขาจะเป็นแบบว่า character เขาจะเป็นคนน่ารักน่ารักมันหมาบีเกิลอย่างนี้แล้วก็ แล้วก็เพิร์ธเขาจะเป็นคนแบบลึกลับลึกลับนิดนึงคนจะไม่ค่อยรู้ว่าแบบว่าเขาเป็นมายังไงความเป็นมายังไงก็คือสองคนนี้คือเรื่องคือต้องแบบว่าเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากคือจะมีความอบอุ่นปนดราม่านิดหน่อยครับผม
จะได้ ดูกันเมื่อไหร่อะไรยังไงครับกับ
อะไรนะครับ
จะได้ชมกันเมื่อไหร่สำหรับเรื่องนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้มีตอนนี้มี plan จะเปิดกล้องแล้วครับเร็วๆนี้แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะได้รับชมจริงๆอาจจะช่วงประมาณปลายๆปีนี้ครับผม
ก็ฝากติดตามชมกันเนาะ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เข้ามาช่วยพอดีเลยพี่